สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่ใหญ่ธนาธรเนาะค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่ธนาธรสิพาพี่น้องมาเบิ่งกล้าข้าว ตะกร้าข้าว แล้วก็เทคนิคดีๆ อีหยังแม่ใหญ่ธนาธรสิเอามาบอกค่ะพี่น้อง อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นกล้าข้าวกีบเดียวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง กล้าข้าวกีบเดียวที่ลำต้นแข็ง ลำต้นบ่ล้ม ก็คือนี่แม่ใหญ่ธนาธรตกกล้าแล้ว ที่ปีกายผู้ลูกค้าที่แบบพี่ว่าแม่พี่น้องเฮาอยากได้ เราอยากได้พันธุ์นี่มันบ่พอกันเนาะค่ะเนาะ มันบ่พอกัน มันก็เลยแบบว่า จองข้ามปีมาเป็นเลยแบบนี้ แม่ใหญ่ธนาธรตกกล้านี่ก็เมื่อวันที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2564 คือผ่านมาเนี่ยพี่น้อง กล้าเฮานี่มันได้เดือนกว่าแล้ว แต่ว่าแม่ใหญ่ธนาธรก็อยากหลกดำแล้ว 1 เดือนกับ 1 สัปดาห์แล้วเด้อค่ะเด้อ ก็อยากหลกดำ แต่ว่ามาฝ้ายเบิ่งแล้วเนี่ยพี่น้อง มาฝ้ายเบิ่ง มาพี่น้อง คือเขายังอ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง เขายังอ่อน คันแม่นเฮาล่าวแฮงล่าวหยัง มันสิเฮ็ดให้ขาด มันสิอันนี้ได้ ซึ่งปกติกล้าที่ดีก็อยู่ที่ 1 เดือนกับ 1 อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ก็จะหลกพอดี พอดีหลกพอดี ถอนไปดำนะคะพี่น้อง แต่ว่ามาซาวเบิ่งแล้วมันอ่อน มาที่นี่แม่ใหญ่ธนาธรสิเอาเทคนิคมาบอกเด้อค่ะเด้อว่า ข้าวกล้าอ่อนนี่เฮ็ดจั่งใดให้มันแข็งไว คือคันลำต้นเขาแข็งนี่ดูพี่น้อง มันก็ดูทางสาวแม่นบ่ค่ะ ดูทางสาว ดูทางลาวอะนะ เนี่ยเห็นบ่ ซึ่งมันก็สูงได้เลยค่ะ แต่ว่ามาจับเบิ่งนี่เขาอ่อนๆ อยู่แหม เนี่ย เพราะว่าแม่ใหญ่ธนาธรนี่ก็ซื้อใส่ปุ๋ยไปเด้อค่ะ ได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะพี่น้อง เขาก็จะกินปุ๋ย ปุ๋ยที่ใส่แม่ใหญ่ธนาธรใส่ปุ๋ยยูเรียกับสี่ตาอยู่นี่แม่นหมดเลยค่ะพี่น้อง นี่สี่ตานี่แม่นหมดเลย ข้าวกีบเดียว ข้าวลำต้นแข็งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อยากถอน อยากหลกไปดำแล้ว แต่ว่ามันยังบ่แข็ง มื้อนี้แม่ใหญ่ธนาธรสิเอาเคล็ดลับ เอาเทคนิคข้าวที่อายุได้แล้ว พร้อมที่จะถอนแล้ว แต่ทำไมมันยังไม่แข็ง ก็เลยสิเอามาบอกพี่น้องว่าใส่เทคนิคใดเฮ็ดให้กล้าอยู่ตะกร้านี่ให้มันแข็งค่ะพี่น้อง ให้มันหลกง่ายไหมคะพี่น้อง บ่ยากค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดรู้แล้วก็ คนเคยเฮ็ดนาโดนๆ อาจสิรู้ แต่ว่าคนบ่รู้นี่ก็หลายคือกันเด้อค่ะเด้อ แม่ใหญ่ธนาธรก็มีเคล็ดลับเด้อ โอ้ เคล็ดลับการเฮ็ดจั่งใดอันอยู่เก่าอยู่ตะกร้าเฮาสิแข็งค่ะพี่น้อง นี่ตาหนึ่งค่ะ กำลังงาม กำลังเขียว กำลังสิกินปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ เห็นไหม เดี๋ยวแม่ใหญ่ธนาธรสิบอกเลยค่ะ วิธีอย่างให้กล้าอยู่ตะกร้าแข็งตะกร้านี่ก็คือ เฮาสิมาหลกค่ะพี่น้อง เนี่ย เฮาสิมาหลกซิมเบิ่ง หลกหย่อนเบิ่งไว้จักกำหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาไว้จักกำหนึ่ง แล้วก็เฮา แล้วก็พออีกจักมื้อสองมื้อ กล้าที่เฮาว่าอ่อนๆ อยู่นี่ ถึงมันอ่อน มันติดมือ มันหักง่ายๆ จังซี่ค่ะพี่น้อง คันเฮาล้าวแฮงบ่ได้ มันสิเฮ็ดให้ต้นกล้าแข็งขึ้นทันทีเลยค่ะ พี่น้องสิเชื่อบ่เชื่อ แต่ว่ามันคือความจริงเด้อค่ะพี่น้อง ลางคนก็บ่รู้ ลางคนก็รู้แบบว่า จังไหนฮอดเวลาแหละ สมพอสิได้หลกไปดำแหละ แต่เป็นหยังกล้ามันคือยังมันบ่แข็งโตแล้วก็มันก็ล้าวยาก หรือว่ามันอัวปุ๋ยอัวหยังจังซี่ แต่ว่าคันเฮามาหลกหย่อนไว้ก่อนค่ะพี่น้อง บ่ต้องหลกหลายค่ะ หลกอยู่นำแก่เขาประมาณ 1 กำถึง 2 กำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ใหญ่ธนาธรสิหลกให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แล้วก็อีก 2 มื้อกล้าอยู่นี่จะแข็ง จะพอดีหลกไปดำเลยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่ใหญ่ธนาธรสิสาธิตให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ถึงสิชื่อว่าเขาลำต้นแข็ง เขากีบเดียวลำต้นแข็ง แต่เมื่อสีมาเป็นข้าวสารแล้ว นึ่งกินแล้วบ่ได้แข็งคือลำต้นเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เข้าใจหรือว่าคือค่ะว่าเขาลำต้นแข็ง พอนึ่งมาเป็น มาสีมาเป็นข้าวสารมานึ่งกินสิบ่แข็งบ่ แม่ใหญ่ธนาธรรับประกันเลยค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บอ่อนบ่ได้แพ้ข้าว กข 6 เฮาเลยเด้อค่ะ อ่อนแซ่บนุ่มล่ะ ซึ่งลักษณะเม็ดของเขานี่มันสิใหญ่กว่ากข 6 จักหน่อย แต่ว่าความอ่อนความนุ่มนี่บ่แพ้กันเลยค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลี แม่ใหญ่ธนาธรรับประกันการันตี กินมาแล้วค่ะพี่น้อง เหมาะกับที่นาลุ่มนาเป็นแอ่งกระทะจังซั่นค่ะพี่น้อง เอาไปดำใส่ค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วกะพี่น้องก็เห็นแล้วว่ามันบ่ล่มเนาะค่ะ เป็นต้นข้าวสูงเด้อค่ะเด้อ สู้น้ำได้พร้อมเด้ แล้วก็แบบว่าแม่ใหญ่ธนาธรนี่เฮ็ดแล้วก็ติดใจเลย เอาลงให้พี่น้องเฮาบัดที่นี่ ตอนพ่อแม่พี่น้องให้ความต้อนรับหลาย มาญาดเอานำแม่ใหญ่ธนาธรจนว่าเหลือพันธุ์ข้าวได้บ่หลายค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่จองข้ามปีก็จอบเบิ่งอยู่ในช่องเด้อค่ะเด้อ ว่ามันสิล่มบ่ปีนี้ แม่นคือความเจ้าเว้าบ่แม่ใหญ่ธนาธร หือมาความคุยเบิ่งอีกจักปีหนึ่งก็น่าจังซี่นะคะพี่น้อง ไป แม่ใหญ่ธนาธรสิพาไปเหยาะกล้าไว้ให้มันแข็งแรงไว้ค่ะพี่น้อง เพื่อจะมาหลกมาต่าวพวดพวดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็สิว่าหลกจังใดเฮ็ดจังใด เดี๋ยวแม่ใหญ่ธนาธรสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย พวกตะกร้าเฮานี่ มันอ่อนเนาะค่ะเนาะ เนี่ย หลกค่ะพี่น้อง หลก เบิ่งลักษณะของเขาค่ะพี่น้อง มันจะอ่อนๆแหม มันเฮ็ดให้เฮาล้าวแฮงบ่ได้ค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องมาหลก เพื่อที่จะให้ต้นข้าวเฮานี่แข็งเด้อค่ะเด้อ หลกไว้ ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง บ่ต้องหลกหลายเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเฮาหลกแล้วเฮาก็ยังบ่ทันได้ไปดำ เพียงแต่เฮามาเหยาะไว้ให้ต้นกล้าเขาแข็ง หลกกำเดียวส่ำนี้ค่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็วางแมะไว้ค่ะ แมะไว้ แมะไว้นำหมู่เขานี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วอีก 2 มื้อกล้าอยู่ตานี่ค่ะพี่น้อง เนี่ย มันก็สิดูทางลาวเลยบาดนี้มันสิแข็งเลยนี่เด้อค่ะพี่น้อง วางแมะไว้จังซี่เด้อค่ะเด้อ เห็นบ่นี่ กำเขาแม่ใหญ่ธนาธรนี่พี่น้อง จุ่มฮากเขาไว้จังซี่ค่ะ เมื่ออันค่ะจังมีคนมากระทบอยู่ขี้ดิน การขุดการหลกจังซี่นะคะพี่น้อง หรือว่าจะหลกหลายกว่านี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ประมาณจักเคิ่งมัดหรือมัดหนึ่งก็ได้ค่ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ไอ้ซุมที่เหลืออยู่นี่น่ะ มีฮู้ว่า เอ้า มีการหลกแล้วตัวนี้เริ่มแล้วพี่น้อง ก็จะตั้งตัวสิแข็ง บัดนี้เฮามาหลกดูทางลาวพวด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 เลยไหมคะพี่น้อง คือจะมันมีจักตาเฮากะหย่อนไว้ทุกตาเลยก็ได้ค่ะพี่น้อง มันจะได้ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ธนาธรก็สิย่างไปหย่อนอีกตานั่นไว้ ตานี้มันบ่มีน้ำค่ะพี่น้อง ตานี้บ่มีน้ำ มือโลกก็จังสิมาสูบน้ำใส่อันตัวอันเมียใหญ่ขนาดนั้นหย่อนละเนี่ยสิมาหย่อนเอาตานี่ค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็สิกล้าก็สิเป็นสีห่างๆแน่จักหน้อยดอกค่ะเพราะว่าหยัง ตอนเฮามาตกมันโพ่งแวบไหมค่ะพี่น้องมันหลายปัญหาหลายปัจจัยอยู่เด้อค่ะเด้อตกกาก็ได้บ่แม่นว่าตกกาลาว สิได้ดีสุดตาเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าคันเฮาตกไว้นี่แม่นบ่ ฝนมาแดดเดะ กาเฮากำลังทางเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ยายธนาธรสิหย่อน ต้น ตานี่ไปนำก่อนเด้อค่ะ เออตานี่คือซ่องแข็งอยู่ แข็งอยู่พี่น้องตานี่ แข็งกว่าตาทั้งเทิงอยู่ ต้องหลกเยอะค่ะ หลกประมาณนี้ นี่ค่ะพี่น้องหรือว่าเยอะกว่านี้ก็ได้เอาไว้แล้วก็เฮากับแม่ไว้ เอาไว้อีกจัก2 วันค่อยมาถอนแล้วเขาสิแข็งเองค่ะพี่น้องเทคนิคลกกะแข็งเนาะค่ะเนาะ กะสีห้างแน่จักหน่อยเพราะว่าตอนเมื่อวานมันพ่วงแบบค่ะพี่น้อง นี่ หุ่นตาหนึ่ง นี่ตาหนึ่ง สี่ตาเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากได้พันธุ์เขากีบเดียวคือพันธุ์เขาบ่ล่มกับพันธุ์นี่แหละค่ะไม่ใช่ธนาธรกับตกอันนี้แหละค่ะพันธุ์ข้าวไม่ล้มกับอันนี้แหละเด้อค่ะเด้อ เคล็ดบ่ลับเอาเทคนิคง่ายๆมาบอกพี่น้องสำหรับผู้ใดที่บ่รู้ว่าเฮ็ดจังไดกาที่มันอัวปุ๋ย กาที่มันได้อายุแล้วมันถอนบ่ไทยก็เฮ็ดแบบไม่ใช่ธนาธรนี่แหละเด้อค่ะเด้อบ่สงวนลิขสิทธิ์เอาเคล็ดลับดีๆมาบอกออกจากป้าอ้อยก็มาให้หน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆโอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งเกษตรมือทำไรธนาธรคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ